ซีรีส์เรื่อง Shine นะครับ เดี๋ยว อีก ผมพูดได้นะ พูดได้แล้วกัน
พูดได้พูดได้พูดได้
คือ ผมอยู่กับ mileapo มานานมากนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมเชื่อว่า เคมี เขาเรียกว่าเคมีระดับจักรวาลของพวกเขาอะมันหายากจริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด ไม่ว่าอะไรก็ตามผมพร้อมสู้อยู่แล้ว
ไม่แล้วพูดถึงความร่วมมือของ
ขอพูดนี้ก่อน
ได้ได้อ่ะกำลังมาอารมณ์กำลังมาอารมณ์กำลังมา
อารมณ์กำลังมา เพราะฉะนั้นผมพร้อมสู้อยู่แล้ว
อืม
แล้วผมมั่นใจว่าผมไม่แพ้แน่นอน ฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นขอให้ติดตามเลย Shine จะยิ่งใหญ่มากๆคำว่ายิ่งใหญ่ เราจะไม่ได้อวดอ้างในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนแล้ว เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราลงทุนเยอะ คือมันยิ่งใหญ่ใน
ใช่ครับลงทุนเยอะจริงฮะ
ทุกรายละเอียดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมว่าทุกคนจะมีความสุขและภูมิใจและผลักดันมันไปกับมัน และแน่นอน เราจะไปพร้อมกับกระทรวงพาณิชย์ในมุมของ เราจะสนับสนุนสินค้าไทยที่เราเชื่อว่าคุณภาพมันไปกับซีรีส์เรื่อง Shine ได้ แล้วเรามาดูกันว่าอยากให้ทุกคนช่วยกัน มันไม่ใช่แค่กลุ่มแฟนๆของเราแล้ว อยากให้หลาย ๆ คนเปิดใจ เพราะผมก็เชื่อเรื่องนี้คนจะดูได้เยอะ ดูได้เยอะมากขึ้น แล้วจะช่วยสนับสนุนสินค้าไทยอ่ะลองดูซิว่าถ้าสินค้าเหล่านี้ถูกทำให้เห็นแล้วคุณได้ลอง และพวกเราผ่านการคัดกรองจากกระทรวง และพวกเราแล้วแม้กระทั่งนักแสดงมาช่วยกันดูเนี่ย แล้วคุณจะชอบไหมถ้าชอบบอกต่อและซื้อด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายย่อย สามารถมีพื้นที่ในตลาดที่กว้างขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่อยากทำกับกระทรวงพาณิชย์และอยากทำให้เห็นผลจริง ๆทำไมถึงใช้เวลานาน เพราะว่า แน่นอนอะไรเร็วๆไม่มีทางดี แต่ณวันนี้ อีกนิดเดียวพวกคุณได้รู้แล้ว แล้วทุกคนจะขนลุกไปกับเรา